ผมบอกเลยมาได้มันมากก็ด้วยเอ้ย ชาวออฟโรด คนนั่งไม่สนุกนะฮะคนนั่งไม่สนุกแล้วฮะแต่คนขับสนุกฮะเออดูคนนั่งดิคนนั่งจะตายแล้วฮะ ชันแล้วเป็นฝุ่นแล้วเป็นหินลอยแล้วนะครับผมเราก็นะเปลี่ยนในโหมด สี่ แอล แอล สี่ นะครับผมโอ้โห โอ้ยตายครับ ตายครับโดนอะไรครับเนี่ยหลุมเหรอครับ หินดีดไข่รถใช่ไหมครับ สวัสดีครับพบกับ Bumper to Bumper ฮะสิ้นสุดการรอคอยครับเพื่อนๆครับกับนี่เลยครับเจ้า All New Mitsubishi Triton Athlete คันนี้นะฮะโอ้โหรอมานานแสนนานครับกว่าจะได้เนี่ยสัมผัสกว่าจะได้ลองขับกว่าจะได้แบบ ปล่อยขายกันนะฮะนี่วันนี้เลยฮะวันนี้นะฮะเราได้มาทดลองขับนะฮะเจ้า All New Mitsubishi Triton Athlete คันนี้นะฮะที่แม่สอดครับจังหวัดตากครับผมบนเส้นทางนะที่เรียกว่า ออฟโรดแล้วก็ on road นะฮะเรียกได้ว่าทุกสภาพถนนนะฮะเดี๋ยววันนี้เราได้ลุยกันอย่างแน่นอนแน่นอนฮะจากที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่า All New Mitsubishi Triton Athlete คันนี้นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งทั้งภายนอกและภายในเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างต่างๆนะฮะเรามาดูกันที่ภายนอกกันก่อนนะเพื่อนก่อนเราไปลองขับกันแน่นอนฮะเขาใส่สี Black Gloss ลงมานะครับทั้งคันซึ่งเป็นชุดแต่งของ Athlete นะครับตัวนี้ครับ Dynamic Grille นะครับตรงนี้นะฮะจะเป็นตัวสีดำแล้วในรุ่นปกติเป็นสีเงินปกติธรรมดานะฮะกันชนนะฮะก็ใส่วัสดุสีดำเงาเข้ามาเสริมเข้ามานะฮะด้านหน้าเป็น เอ ดัส มาให้นะฮะมีระบบเพิ่มเพิ่มระบบความปลอดภัยมาด้วยนะ เอ ดัส มีมาให้แล้วนะครับเพื่อนด้านข้างนะครับนี่เลยนะฮะเป็นสีดำเงาพร้อมกับล้อแม็กสีดำเงาที่เข้าชุดกับ Athlete เลยนะครับนี่เลยหนึ่งนี่อีกหนึ่งจุดนะครับด้านข้าง กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะฮะให้มาเหมือนกันนะครับผมนี่ ให้มานะฮะรูปตัวแหลกหลังคานะฮะก็ให้มานะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะเพื่อนๆไปซื้อเต็นท์ซื้ออะไรติดได้เลยรองรับได้ ห้าหก กิโลเลยนะครับสบายๆนะครับตรงนี้นะครับ sport bar ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับผมดีไซน์สวยทีเดียวนะครับดีไซน์สวยทีเดียวเป็นสีดำเงานะครับผมพร้อม Mitsubishi Triton ตรงนี้โอ้โหสีสวยนะครับตรงนี้นะฮะนะไล่ลงมานะครับตรงนี้ครับลาลงมาถึงด้านหลังนะครับก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันสำหรับตรงนี้นะครับ นะด้านนอกประมาณนี้มี Max Rider มาให้นะครับมี Max Liner มาให้นะครับผม ด้านนอกมีประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆแล้วก็จะมีด้านในที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับด้านในใหม่เดี๋ยวไปดูกันไปแน่นอนฮะภายในของ Athlete ก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นกันที่เด่นๆที่เห็นชัดเลยนั่นก็คือตัวเบาะครับผมที่เป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งยังไม่ปรับไฟฟ้านะเพื่อนๆนะฮะแต่ รูปทรงเบาะออกสปอร์ตทีเดียวนะครับด้วยการใช้สีแบบ two-tone นะครับแล้วเดินด้ายสีส้มใช้สีส้มตัดกับหนังคล้ายๆหนังกลับอยู่ตรงนี้นะครับทำให้เราขับรถเนี่ยเวลาเราขับเร็วๆเนี่ยตัวไม่ลื่นไหลไปมานะครับอันนี้ดีนะครับนั่งกระชับดีนะครับนั่งสบายดีนะครับเพื่อนๆนะฮะตัวนี้นะฮะเบาะ ดีมากเลยนะฮะหน้าจอเขาเหมือนเดิมนะทุกอย่างนะครับลงมานะครับด้านล่างก็มีเพื่อระบบนะครับความปลอดภัย เอ ดัส อะไรต่างๆมีมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับผมนะ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับอยู่ใน เอ ดัส อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ ที่มีมาให้นะครับแล้วก็ drive mode ต่างๆนะครับที่มีมาให้หลากหลายหมดเลยทีเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะได้ไปลองกันนะครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสมรรถนะมันจะเจ๋งขนาดไหนไปฮะ โอเคครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ฮะเราอยู่บนรถ All New Mitsubishi Triton Athlete กันแล้วนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะอย่างที่ผมบอก Athlete มีด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นครับขับเคลื่อนสองล้อและก็สี่ล้อคันนี้เลยเป็นท็อปสุดเลยนะครับของไลน์ All New Mitsubishi Triton แล้วนะครับผมในที่สุดฮะเราก็ได้มาได้สัมผัสได้ลองขับเจ้าตัว Mitsubishi Triton Athlete คันนี้สักทีเพื่อนผมต้องย้ำว่าสักทีนะครับเราเห็นรูปเห็นข่าวเห็นราคา เห็นจนแบบโอ้ยเห็นจนต้องร้องโอ้โหเมื่อไหร่จะมานะฮะในที่สุดก็มาให้เราได้ลองขับแล้วก็จะพร้อมเปิดให้เพื่อนๆได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะฮะ ในเร็วๆนี้แล้วนะครับในช่วงมอเตอร์โชว์เนี่ยนะฮะก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่แม่สอดนะเพื่อนๆนะในเส้นทางที่จะขึ้นไปบนเขานะฮะลองสมรรถนะทั้งทางเรียบนะฮะทาง on-road และออฟโรดให้เพื่อนๆได้ดูสมรรถนะกันเพราะว่าเจ้า New Mitsubishi Triton Athlete คันนี้นะมีการปรับเปลี่ยนจากรุ่นล่างลงมานะจากรุ่นล่างนะครับแน่นอนฮะเขาเป็นรุ่นท็อปสุดเขาต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นหลักๆเลยคือเครื่องยนต์ฮะที่เป็น Hyper Power เอ็กซ์ ทู นะครับเทอร์โบสอง stage นะ ทู stage Turbo นะครับคือมีเทอร์โบสองลูกนั่นเองนะฮะสองร้อยสี่แรงม้าเพื่อนแรงม้าและก็แรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรนะฮะคือแรงกว่ารุ่น ล่างอย่างแน่นอนฮะรุ่นล่างหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เองมั้งรู้สึกใช่นะฮะตอนนี้สองร้อยสี่แรงม้าแล้วนะครับผมและนั่นที่สำคัญเขาเปลี่ยนตัวเสื้อสูบอะไรใหม่นะฮะก็ทำให้ได้ขับขี่ได้ดีขึ้นแน่นอนครับเมื่อกี้ผมขับผ่านเมือง แม่สอดมานะฮะกับการขับขี่ในเมืองทำได้คล่องตัวทีเดียวนะครับอัตราเร่งช่วงต้นทำได้ดีนะครับทำให้มีความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองได้ดีอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่ทำให้เราขับขี่ในเมืองได้สะดวกสบายขึ้นคือ พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเพื่อนโอ้โห นะหลังจากรุ่นปกติที่เปิดขายเพื่อนๆไปกักไว้นะฮะไม่มีให้นะฮะมาให้ในตัวนี้ให้มาเรียบร้อยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับตามความเร็วนะครับอัตโนมัติเนาะขับเร็วก็จะน้ำหนักก็จะมีมากขึ้นนะครับในช่วงในเมืองที่เราความเร็วค่อนข้างต่ำเนี่ยพวงมาลัยเขาจะเบาขับขี่ง่ายนะครับผมทัศนวิสัยนะครับการขับขี่ ด้วยความที่รถเขาสูง นะฮะทำให้โอ้ขับขี่ดีมองเห็นไกลนะครับขับง่ายนะครับผมนะออกมานอกเมืองครับอยู่ตรงนี้ฮะก็จะเป็นเส้นทาง ตรงๆยาวๆนะมีการเร่งแซงบ้างนะอัตราเร่งนะครับในการเร่งแซงนะครับผมว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมนะต้นก็ดีนะกลางก็ดีแล้วก็เดี๋ยวปลายเนี่ยเราไม่ค่อยได้ลองเท่าไหร่มันเป็นเส้นทางขึ้นเขาแต่ผมว่ามันก็ขับสนุก ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนะก็เนี่ยเรามุ่งขึ้นเขาไปใน บนเขาเราจะไปดูที่เขาสอยดาวนะครับก็เป็นเส้นทางออฟโรดนะครับเพื่อนๆก็เราจะไปลองใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เขาโอ้โหเขาบอกว่า ทีเด็ดของเขาเลยนะครับผมเป็น Super Selection ทู นะครับผมที่เขาบอกว่าโอ้โหยอดเยี่ยมเลยคันนี้แต่ที่สำคัญคันนี้มีอีกหนึ่งไฮไลท์นะเพื่อนตอนนี้เราอยู่ในระบบขับเคลื่อนสองล้อนะเพื่อน คันนี้เป็นหนึ่งเดียวของ segment กระบะนะที่มี นี่ โฟร์ High แบบ Full Time นะครับเรียกได้ว่าเป็น โฟร์ High ที่ใช้ความเร็วสูงได้นะครับแบบ Full Time เลยสบายนะปรับเปลี่ยนได้แบบ Shift on the fly เลยนะเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องหยุดรถนะความเร็วไม่เกินร้อยปรับหมุนไปเลยเป็นขับสี่ได้เลยนี่ผมปรับให้ดูเลยนี่ ปั๊บเป็นขับสี่แล้วเพื่อนเน่ เนี่ยหน้าจอจะกระพริบนะครับแล้วแล้วตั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 วล้อเดี๋ยวเป็นเปลี่ยนสีฟ้าทั้งสี่ล้อนี่ได้เลยตอนนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะฮะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ แน่ ขับเคลื่อนสี่ล้อเรียบร้อยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะเนี่ย ปั๊บปรับลงไปขับสองครับ เฮ้ย สบายนะครับสบายนะครับขับง่ายเลยเป็นย้ำนะเป็นหนึ่งเดียวนะครับรถกระบะยี่ห้ออื่นยังไม่มีนะครับระบบนี้นะครับนะอันนี้นะนอกจากนี้ครับระบบ ต่างๆที่เราจะไปลุยออฟโรดก็ยังมีให้นะเหมือนเดิมนะครับนะพร้อม diff lock ด้วยนะมี diff lock มาให้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ถึงเส้นทางออฟโรดนะเราก็ใช้ขับสองไปก่อนแล้วกันนะครับลองสมรรถนะในการขับขี่ถนน ถนน on-road ไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมขับมาได้สักระยะนึงแล้วเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีนะครับเครื่องยนต์ใช้ได้เลยแล้วเกียร์เนี่ยดีมากเลยนะครับทำงานได้อย่างต่อเนื่องเพื่อนแล้ว ที่สำคัญผมชอบมากคือระบบช่วงล่างเพื่อนนะฮะด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนแผ่นด้านล่างด้านหน้าเป็นแบบปีกนก double wishbone นะครับนะเขามีการปรับเซตที่ดีนะเพื่อนเพราะว่ามันให้ความนุ่มนวลไม่เด้งไม่ดีดมากนะฮะเพราะด้วยคันนี้เป็นแหนบซ้อนแผ่นด้านหลังด้วยเนาะเขาทำให้เน้นไปที่ความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่เป็นหลักนะครับผมถ้านุ่มนวลแบบนี้ผมเชื่อว่าในการขับขี่ในเส้นทางออฟโรดโอ้โห เนียนๆเพื่อนๆอย่างนี้นะฮะไม่ดีดไม่เด้งเลยนะฮะการเข้าโค้งนะครับด้วยความเร็วสูงนะครับก็ ทำได้ดีเพราะว่าเขามีนี่ไง Active Yaw Control นะฮะนี่ช่วยในการเข้าโค้งนะฮะให้เรามั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะฮะกระจายแรงเบรกทั้งด้านนอกและด้านในนะให้มันสมดุลกันนะทำให้ในการเข้าโค้งเนี่ยคมกริบนี่นี่เมื่อกี้ผมลองเข้าไปแล้วนี่เดี๋ยวผมลองอีกทีลองอีกทีก็ได้นี่พุ่งไปเลยเพื่อนนะพุ่งไปเลยนี่ป๊าบนี่ นะสบายสบายเพื่อน เนียนๆกริบๆนะฮะ ระบบ ช่วยในการขับขี่นะมีเยอะจัดเลยให้มาเต็มไปหมดเลยฮะ Diamond Sense นะฮะที่มีมาให้นะครับก็มี Adaptive Cruise Control นะเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดนะก็ตามคันหน้านะครับชะลอตามคันหน้าได้สบายๆก็ปล่อยเข้าไปแต่มันไม่ stop and go นะเพื่อนนะมันแค่ชะลอตามคันหน้าได้เฉยๆนะเพื่อนอันนี้นะฮะนะแล้วก็มีทั้งเรดาร์มีทั้งระบบอะไรเนี่ยที่เขาจับอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้ได้เลยสบายมากเลยนะฮะตรงนี้สำหรับอันนี้เดี๋ยวเราไปลองลุยในเส้นทางออฟโรดกันว่าเจ้าคันนี้นะ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเขาเป็นยังไงเจ๋งขนาดไหน พร้อมแล้วไปลุยกันเพื่อนๆบนเส้นทางออฟโรดไป ตอนนี้ครับเพื่อนๆนะเราอยู่ในเส้นทางออฟโรดแล้วเพื่อนๆตอนนี้เราขับมาขับสอง สองนะฮะสอง high มานะครับอันนี้คือสี่ high คือ full time นะครับขับสี่แบบ full time เพื่อนๆคือมันสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงได้เลยนะครับอันนี้เป็นหนึ่งเดียวนะครับในกระบะที่มีที่ผมบอกไปแต่เส้นทางข้างหน้าฮะเราเป็นเส้นทางออฟโรดนะฮะเบาๆก่อนนะครับ โฟร์ High แอล ซี ก่อนนะ โฟร์ High แบบมี diff lock ก่อนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเพื่อนๆอันนี้ขับสบายๆก่อนนะฮะนะฮะไป เปลี่ยนได้เลยนะอันนี้นะฮะเพื่อนๆนะ ป๊าบ ป๊าบโอ้โหดูเห็นนะอุปสรรคอะไรก็ไปได้เพื่อนเอ้ยสบายสบาย เนี่ยโอ้โหขึ้นปั๊บปั๊บโอ้โหเป็นไงฮะ โอ้โห เฮ้ยเราผมเนินเอียงเพื่อนๆข้างหน้าเป็นเนินเอียงเพื่อนๆแต่เนินเอียงอันเนี้ยเราต้องตั้งล้อตรงก่อนเพื่อน ปุ๊บเข้าเกียร์ N นะฮะเข้าเกียร์ N นะฮะเหยียบเบรกนะ กดนะครับ เป็นสี่ low นะครับ แอล แอล ซี นะครับอ่าสี่ แอล แอล ซี นะครับระบบเข้าแล้ว สี่ แอล แอล ซี นะครับปุ๊บนี่เรียบร้อยนะครับขึ้นแล้ว สี่ แอล แอล ซี มี diff lock มี diff lock แล้วคราวนี้พอมี diff lock เนี่ย ไปได้ทุกเส้นทางเพื่อน ลุยนะฮะ ป๊าบ มาบ นั่นนะนั่นไง เอียงให้เห็นเห็นนั่นนะ นี่เนินเอียงเพื่อนเอ้ย สบายสบาย โอ้โหมันนะ <laughs> พอรถมันไปได้ทุกที่นี่มันก็สนุกดีนะเพื่อนๆนะ ไต่รอบเลยนะฮะมันเหลือเกิน ขึ้นได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวขึ้นให้ดู นี่ขึ้นอย่างนี้เลย ไม่ ล้อลอยเลยนะเพื่อนเลย ปั่นฟรีนิดหน่อยปั่นฟรีนิดเดียวแต่ปั่นฟรีไม่มีปัญหาเพื่อนเพราะเรามี diff lock นะไม่ต้องกลัวติดลมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะฮะ นี่ให้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ไปข้างหน้าอุปสรรคเยอะพอสมควรนะเพื่อนฮะมาเอียงเอียงเอียงเพื่อนเอียงอีกแล้วเอียงอีกแล้ว นี่ครับเพื่อนๆฮะ เป็นตัวช่วยในการขับขี่ออฟโรดง่ายขึ้นนะเพื่อนๆกดคาเมล่านี้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดูมุมล้อนะครับนี่มุมมุมด้านหลังได้นะฮะ นี่ดูได้หมดเลยดูรอบคันได้ด้วยนะครับเนี่ยทำให้เราแบบเนี่ยสมมุติเราถอยหลัง เอ้ย น้ำหรือเปล่าไม่ต้องชะโงกดูนะเดินถอยลงไปเลยนะรอบข้างมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่ามีหินมีหินอะไรจะบาดยางหรือเปล่านี่สบายสบายนะครับเดินหน้านะครับนี่ ปั๊บเนี่ยมีเส้นบอกให้ด้วยเห็นนะเนี่ยเราก็ไปตาม เห็นไหมอุปสรรคสบายสบายเพื่อนเพื่อน นะมีมีเตือนนะเนี่ยพอพอเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมพอพอพอมันมีเส้นทางมีพอมีเตือนมันจะมีหน้าจอขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยข้างหน้ามีอุปสรรคอะไรนะบอกเราหมดทุกอย่างนะครับ สบายสบายครับเพื่อนๆฮะอันนี้ โหเนียนๆยังไงฮะเพื่อนครับ ไปลุยกันต่อครับข้างหน้าไป ตอนนี้ฮะเรากำลังจะเดินทางขึ้นไปดอยสอยดาวครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราวิ่งมาเมื่อกี้เป็น สอง เอช นะเราจะเปลี่ยนเป็น สี่ เอช แอล ซี นะครับผมเพราะว่าทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทางขึ้นเขานะครับเป็นทางขึ้นเขาแล้วก็จะเป็นทางที่อ่าเป็นทางดินแหละนะเป็นทางดินซึ่งค่อนข้างจะเป็นร่องด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะฮะสมรรถนะนะครับของเจ้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Mitsubishi Triton Athlete คันนี้กันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนไปฮะ อันนี้ยังเบาๆอยู่นะเพื่อนยังเป็น โฟร์ High นะครับเป็น โฟร์ High แอล ซี อยู่นะฮะเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
การขับผ่าน
นี่ครับผมมันมีเสียงเตือนด้วยนะว่า ถนนมีการจำกัดในการขับผ่านรถที่เราเอามานี่คือยางเดิมติดรถนะเพื่อนๆเป็นยาง เอช ที นะนะเป็นยาง เอช ที นะครับก็ ลุยได้พอประมาณนะไม่ได้ถึงกับลุยได้แบบมัดนะนะทางตรงนี้ก็จะเป็นทางฝุ่นนะครับถ้าตอนนี้ฝนมันไม่ตกนะมันเป็นหน้า หน้าแล้งนะครับผมก็ฝนไม่ตกนะครับก็จะเป็นทางฝุ่นฝุ่นแบบนี้ครับผมแต่ ถ้าเป็นฝนลงมานี่ก็น่าจะเข้ายากพอสมควรนะฮะ นี่ด้านซ้ายมือของเราก็เหวครับนะแล้วทางก็จะเป็นร่องนะฮะ เนี่ยเป็นร่องโอ้โหใช้ได้เลยครับเพื่อนๆฮะนี่มันต้องแบบนี้ดิ นั่งดีๆนะฮะนั่งดีๆนะฮะผู้โดยสารผมขึ้นแล้วนะ โอ้ยสบายสบายเพื่อน
สี่โล
โอ้อยู่อย่างเงี้ยสี่โลครับ <laughs> ครึ่งทางนะสี่โลแล้วก็ไปต่ออีก <laughs> ทางก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกนะฮะนี่ดูเส้นทางด้วยเห็นไหมอันนี้คือทางแบบ ทางธรรมชาติจริงๆเลยนะนี่เรามาลองออกกำลังกายระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเจ้า Athlete คันนี้กันหน่อยอ่านี่ โอ้ยอย่างชิดอ่ะอย่างชิดเลยเพื่อนนะเราเปิดนี่เราเปิดกล้องดูได้นะเนี่ยนี่นะ เห็นไหมเนี่ยเห็นนะฮะเราดูสามารถดูกล้องได้เห็นไหมฮะนี่สบายสบายเพื่อนโอ้ โอ้โหได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงอะไรไหม อีดบาดใจมากเลย <laughs> กิ่งไม้บาดรถ <laughs> นี่ฮะเนี่ยเราก็สามารถดูเส้นทางได้จากหน้าจอนี้เลยนะครับผมเนี่ยสบายสบายนะครับ นี่ดูดิโอ้โห
วางล้อดีๆนะ
วางล้อไม่ดีปุ๊บลงไปเลยนะฮะ โอ้โหนะฮะ ปั๊บปั๊บนี่ฮะฝั่งนี้กล้องก็จะเตือนเราตลอดเวลานะครับนี่ ว่าเจอมุมแคบกล้องก็จะตัดขึ้นมาให้เรานะฮะเห็นไหมเราสามารถกดดูได้นะเหยียบจอแบบนี้ได้นะฮะว่าฝั่งนี้เราชิดหรือยังเนี่ยรถรถเราจะชนขอบทางหรือยังเห็นไหมฮะเนี่ยแล้วรถก็จะมีสัญญาณเตือนร้อง ตลอดนะครับนะ พอมันพ้นช่วงนี่ไปก็ไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเวลาเพื่อนๆเวลาขับรถในเส้นทางออฟโรดแบบนี้นะฮะก็พยายามเนาะพยายามอย่าเอา นิ้วโป้งนะ เข้าไปเกี่ยวในนี้นะ อย่างเงี้ยนะไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาล้อมันโดนหินหรือมันโดนหลุมเนี่ยมันดีดกลับนิ้วหักนะเพื่อน นะมันเดียวมันดีดกลับปั้งนิ้วหักเลยนะถ้าเราลืมล็อกเอาไว้อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะเอาออกเอาไว้ข้างนอก เพื่อนๆครับนี่เราเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนไปเป็น เนี่ยเป็น สี่ แอล แอล ซี นะครับผมคือเข้าเกียร์ว่างเนาะ แล้วก็เหยียบเบรกนะครับแล้วก็ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับแล้วมันก็เป็น สี่ แอล แอล ซี แล้วเห็นไหม เครื่องก็จะคำรามแต่พละกำลังในการ ดึงฉุดนะครับมันก็จะเยอะขึ้นนะครับผมก็จะไป แบบนี้ครับโอ้โหขึ้นสบายๆเลยเพื่อนนะครับเพราะด้านหน้านี่เป็นทางค่อนข้างชันแล้วเป็นฝุ่นแล้วเป็นหินลอยแล้วนะครับผมเราก็นะเปลี่ยนในโหมด สี่ แอล แอล ซี นะครับผมโอ้โห โอ้ยตายครับ <laughs> ตายครับโดนอะไรครับเนี่ยหลุมเหรอครับ
หิน
หินดีดใส่รถใช่ไหมครับ เหยียบแล้วปริ้นฮะ เนี่ยหินมันเหยียบเหยียบเนี่ยเห็นไหมหินมันลอยครับเหยียบแล้วมันปิ้นใส่รถครับ ก็โอ้โหนะเพื่อนนะ เนี่ย แต่วันนี้มัน torque มันเยอะเพื่อนมันมันมี แล้วก็มี diff lock มาช่วยเรานะฮะมันก็ทำให้ เราสามารถผ่านอุปสรรคแบบเนี้ยไปได้สบายๆอันนี้อันนี้คือหน้าไม่ใช่หน้าฝนนะถ้าหน้าฝนก็จะลำบากกว่านี้แต่หน้าฝนผมว่ายาง ยาง high terrain ยาง all terrain ก็อันนั้นไม่น่าเอาอยู่ครับเส้นทางแบบนี้เนาะต้องเป็น mud นะ นะเข้ามาก็ถ้า mud ก็จะง่ายหน่อยนะฮะถ้าเป็น อ่า all terrain ก็ ลุ้นลุ้นนิดๆนะฮะหน้าฝนนะแต่หน้าหน้าแห้งแห้งอย่างนี้ธรรมดานี่เข้ามาสบายๆนะเพื่อนๆนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมระบบ เตือนต่างๆนะฮะเนี่ย เตือนการชนเรามีเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะก็สบายๆนะมีกล้องด้วยสามร้อยหกสิบเห็นรอบคันเลยนะฮะสบายๆเลย ขับทางนี้ก็ไม่ต้องมาเปิดกระจกชะโงกดูเหมือนขับออฟโรดสมัยก่อนแล้วนะเนินชันเนินชัน นะใครปล่อยโดนฮะ <laughs> บินโต้ลมอยู่ฮะ <laughs> อ้าวนี่เนินชันนะเพื่อนๆฮะเราเว้นระยะห่างจากคันหน้าหน่อยเนาะ โอ้แดดส่องตามองไม่เห็นฮะ ตอนนี้ฮะมันเป็นเนินชันนะเพื่อนๆนะก็เป็นฝุ่นด้วยเนาะเราก็ เนี่ยที่เราเราอยู่เราอยู่ที่ สี่ แอล นะครับ สี่ แอล แอล สี่ นะครับก็
ระวังหินข้างหน้า
น่ามีหินมีหินก้อนใหญ่เลยนะ เรา ถึงยังเขาถึงยังเขาถึงแล้วมั้งเพื่อน โอ้โหดูทางดิเพื่อนเอ้ย ดูทางดิเพื่อนเอ้ยนี่ขับสี่แล้วเพื่อน นะดูดูทางดิครับเพื่อนๆฮะ ก็ ชันทีเดียวนะครับน่า เห็นไหมฮะแต่โอ้โห เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ โอ้โหแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเรานะครับพาเราผ่านไปได้แบบชิวๆนะฮะนุ่มนวลนุ่มนวล โอ้โหแหน่สบายสบายนะเพื่อนเอ้ยเอ้ยแต่ตอนนี้ไส้รวมกันหมดแล้วเอ้ย เดี๋ยวมองไม่เห็น ฝุ่นฝุ่นอย่างนี้นะอย่าไปฉีดที่ปัดน้ำฝนนะโคลนเลยนะ <laughs> มองไม่เห็นเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหพระเจ้าช่วย อุ้ยแสงมันแจ้งแยงตาวันนี้โอ้ยโอ้โหนี่ดันยาวนะนี่ดันยาวๆขึ้นไปต่อนะเพื่อนผม ทางนี้ สุดว่ะเพื่อน อยากมาเที่ยวผมบอกเลยมาได้มันมากเพื่อนเอ้ย ชาวออฟโรด
สามคนนั่งด้วย
ทางคนนั่งไม่สนุกนะฮะคนนั่งไม่สนุกเลยฮะแต่คนขับสนุกฮะเออดูคนนั่งดิคนนั่งจะตายแล้วฮะ
จัดทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
<laughs> มันนะฮะเออสนุกสนุก อ้าววิวเนี่ยเห็นไหมอืมเป็นไง วิวสวยงามครับ อ่าวิวสวยงามเลย นี่โอ้โหดูนะฮะ อย่ามองเพลินฮะเหวฮะ ขึ้นแล้วก็ต้องลงเพื่อนๆ นี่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 เรามีระบบนี้ช่วยนี่นี่นี่ ปั๊บกดเข้าไปฮะ ปล่อยไหลลงมาเรื่อยๆเลยเพื่อนๆเอ้ยสบายนะฮะ Hill Descent Control นะครับกดลงไปแล้วแล้วนี่ดูครับผมปล่อยไหลเองนะครับดูฮะดูฮะคันเร่งฮะออกนะฮะปล่อยฮะโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหนี่นี่นี่โอ้โหปล่อยไหลลงไปสบายสบายนะฮะ นี่ ระบบช่วยเยอะมากเลยฮะนี่นี่นี่โอ้โหนี่เห็นไหมผมนี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะผมปล่อยให้มันลงไปเองนะครับนี่ระบบ ช่วยเราเยอะมากนะครับผมนะสบายสบายนะแล้วกดปุ๊บใช้ได้ปั๊บนะฮะนี่โอ้โหเนียนๆครับเพื่อนๆฮะ นะ ถึงครึ่งทางแล้วเพื่อนๆตรงนี้เป็นจุดที่เขามีห้องนงห้องน้ำให้นะฮะก็ยังเหลืออีกครึ่งทางเพื่อนๆที่จะต้องขึ้นไปบนดอย สอยมาลัยนะฮะ นั่นนี่คือมีลานกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปชมกันต่อแล้วไปชมวิวข้างบนกันแล้วเราไปลงไปถนนก็สรุปกันว่า สุดยอดขนาดไหนกับเจ้า All New Mitsubishi Triton Athlete คันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฮะโอ้โหเรียกได้ว่าการทดสอบในครั้งนี้นะเรียกได้ว่าใช้ระบบครบทุกระบบเลยทีเดียวนะฮะเริ่มจากนะฮะ on-road นะที่เราขับผ่านมาในเมืองเนาะก็ผมได้รู้กันไปแล้วนะว่าการขับขี่ในเมืองเนี่ยโอ้โหมีความคล่องตัวมากขึ้นเพราะว่าด้วยพวงมาลัย power ไฟฟ้าของเขาที่ใส่มาให้ในรุ่น Athlete เนี่ยนะฮะผมแล้วก็ด้วยระบบช่วงล่างที่เขามามีการปรับใหม่นะครับปรับใหม่คือข้างหน้าเป็น double wishbone นะฮะเป็นปีกแล้วก็ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแผ่นนะครับเพื่อมันเพิ่มความนุ่มนวลและแกนโช้คใหญ่ขึ้นด้วยมันถึงทำให้รถคันนี้มีความนุ่มนวลและหนึบมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาส่วนของในช่วงของเส้นทางออฟโรดนะฮะเรียกได้ว่าระบบต่างๆนะฮะที่ที่ที่เข้ามานะฮะ Super Selection ทู นะครับอ่าเอาเข้ามาเนี่ยโหบิดปุ๊บ สบายสบายเพื่อนนะฮะลุยไปได้ทุกเส้นทางนะฮะก็เรียกได้ว่าผ่านอุปสรรคต่างๆในเส้นทางออฟโรดได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีระบบคอยช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หรือจะเป็นกล้องนะครับรอบคันที่ทำให้เราเห็นรอบข้างเรานะว่าตรงไหนมีเส้นทางเป็นอย่างไรบ้างง่ายๆไม่ต้องเปิดกระจกชะโงกไปดูอีกต่อไปแล้วนะฮะสำหรับ New Mitsubishi Triton Athlete คันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าผมว่ามัน เขาเรียกกลมกล่อมมากทีเดียวนะครับในในรถคันนี้นะมีอุปกรณ์ทุกอย่างมีระบบช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ใส่เข้ามาในรุ่นท็อปรุ่นนี้เสียดายอย่างเดียวคือมาช้าไปนิดหนึ่งนะฮะน่ามาเร็วกว่านี้ผมว่าน่าจะแบบโอ้ได้รับความสนใจเยอะกว่านี้นะนะอย่างอย่างน้อยๆก็มาแล้วเพื่อนๆไปดูไปเลือกไปชมกันได้นะครับที่โชว์รูม Mitsubishi Triton นะครับหรือบางกอกมอเตอร์โชว์เร็วๆนี้น่าไปดูกันได้นะครับผมมาไปเลือกดูแล้วไปลองขับกันก่อนตัดสินใจซื้อนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนกับ Bumper to Bumper นะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ